นะครับวันหน้าโทรมาก็ได้นะครับรับสายทางบ้านที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง สาม เก้า หก ห้า สี่ สวัสดีครับ
อาจารย์ผมถามเรื่องรถวีออสหน่อยครับ
เชิญครับวีออสปีอะไรครับ
ปีสิบสองครับ
ปีสิบสองโอเคปีสิบสองเป็นเจนสองเชิญเลยครับ
เครื่องพันห้า พอดีสตาร์ทรถแล้วมันก็เสียงรถมันเครื่องมันไม่พอมันดังชิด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 มันเกิดจากอะไรครับแล้วก็
เดิน เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แล้วก็แล้วก็พอจอดมันก็ดังชิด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 มันเหมือนเครื่องมันมันไม่ มันไม่เรียบมันไม่เงียบอะครับแต่แต่ แต่รอบอะไรมันก็นิ่งหมดทุกอย่างครับแต่มีเสียง ชิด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 อย่างนี้ครับมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์
เป็นตอนเช้าเช้าหรือเป็นตลอดครับ
เป็นร้อนๆก็เป็นครับเช้าเช้าก็เป็นครับ
โอเคแล้วเปิดปิดแอร์ดังไหมครับปิดแอร์ดังไหมหรือเปิดแอร์ดัง
เปิดแอร์ดังไหม สตาร์ทรถแล้วก็เครื่องร้อนมันก็ชิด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 เลยครับ
ครับก็ต้องดูนะครับชีตชีตเนี่ยแหมเสียงนี้เนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวนะ ถ้าเสียงเหมือนโลหะเสียดสีกันนะครับก็จะมีพวกลูกปืนลูกรอกแล้วก็พวกหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์ นะครับ ถ้าเป็นเสียงเสียดสีกันนะอ่า
ถ้าแอร์ถ้าเราปิดแอร์ก็จะไม่
อืม
ก็ต้องไม่มีเสียง
อ่าถ้าปิดแอร์ไม่มีเสียงท่านไปเช็คหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์เลยนะครับ
ต้องไม่เสียง
มีโอกาสถ้าเปิดแอร์แล้วดังนะมีโอกาสเป็นที่หน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ
ครับแต่ถ้าปิดแอร์ ถ้าปิดแอร์
หน้าคลัตช์ครับหน้าคลัตช์แอร์นะเพราะเวลาปิดแอร์แล้วเงียบนี่ฮะ นะครับลองเช็คหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์ดูก่อนเบื้องต้นนะ
แต่ถ้าแต่ถ้าปิดแอร์แล้วเครื่องยังดังชิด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 นี่เกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
ลูกรอกสายพานตัวอื่นครับ
ลูกรอกสายพานอ๋อ
ครับลูกรอกสายพานนะครับแล้วก็
สายพานเครื่องอะไรพวก
ชีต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 เนี่ยคือบางทีน้ำรั่วชีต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 นะแต่ถ้าน้ำรั่วในแอร์มันจะไม่เย็นนะครับแล้วก็มี
แอร์เย็นครับ
มีในส่วนของท่อไอเสียนะครับ
ท่อไอเสีย
อ่า
แต่มันดังหน้าเครื่องนะอาจารย์
ก็นั่นแหละครับหน้าแปลนท่อไอเสียครับ
อ๋อ
<laughs> นะฮะไม่ใช่ข้างหลังนะฮะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ
ใช่ครับมันหน้าเครื่อง
เออหน้าเครื่องเลยครับ
อ๋อ
เจอแน่นอนครับเจอแน่นอนถ้าดังตลอดนี่หมูเลยง่ายเลยไปหาช่างนั้นขับเอา
ลูกรอก ลูกรอกสายพาน
เอาหน้ารถเข้าไปเลยฮะเปิดฝากระโปรงแล้วให้ช่างช่วยฟังเลยเจอแน่นอนครับว่าดังจากอะไรนะครับก็จะมีลูกปืนลูกรอกสายพานต่างๆหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับพวกหน้าแปลนท่อไอเสียบางทีท่อไอเสียรั่วอยู่ก็ดังแชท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 บางทีน้ำรั่วเลยฮะดังแชทแชทแชทเพราะ
อ๋ออันนี้
heat นะครับหรือไม่ก็พัดลมไฟฟ้า มอเตอร์พัดลมไฟฟ้าเสียก็เป็นนะฮะ
อ๋อ
ครับผมผมว่าไปให้ช่างดูดีกว่าเสียงนี้ไม่ค่อยดีอ่ะนะฮะ
ขอบคุณครับ ไม่เพราะครับผม
ครับให้ช่างหน้างานเขาเช็คก่อนแล้วอย่าลืมให้เขาแจ้งก่อนนะว่าอะไรเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ
ครับครับอาจารย์
ยินดีครับและยังไงโทรมาปรึกษากันใหม่นะครับยินดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็ศูนย์ เก้า หกนะครับ